สวัสดีจากเดนมาร์กค่ะ วันนี้จะเป็นการ vlog one day หลังจากที่พวกเราทำงาน สิบเอ็ด วันโดยที่ไม่มีวันหยุดเลยนะคะ วันนี้ได้หยุดแล้ว เย้ เดี๋ยวดาวจะพาไปดูว่าวันนี้พวกดาวทำอะไรกันบ้างนะคะ ไอใบบอกว่าเขาไม่ได้แต่งหน้า อุ้ยไม่ใช่ เขาไม่ได้เซ็ตผม เขาก็เลยบอกว่าขออนุญาตไม่เข้ากล้องขอเข้าแค่แขนก็พอ <laughs> ไปกันค่ะ ไปดูว่าวันนี้พวกเราทำอะไรกันบ้างนะคะ แต่วันนี้ไอใบจะแอบหนีเที่ยว แล้วดาวก็จะหนีเที่ยวด้วยกันค่ะตอนเย็นๆนะคะ ก่อนที่จะไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกดคอมเมนต์ให้กำลังใจแม่ค้าหน้านิ่งคนนี้ด้วยนะคะ ภารกิจแรกของวันนี้ก็คือการที่ดาวจะไปซื้อเศษไม้นะคะ เศษไม้ดาวจะมาทำอะไร ดาวจะมาเปลี่ยนกระถางต้นดอกกล้วยไม้ของดาวนั่นเองนะคะ เพราะว่าหลายปีแล้วค่ะที่ดาวไม่ได้เปลี่ยนค่ะ เวลาเราปลูกต้นกล้วยไม้เนี่ย เราจะต้องเปลี่ยนพวกเศษไม้ทุกปีนะคะทุกคน ตอนนี้เดนมาร์กก็คือช่วงฤดูหน้าร้อนนะคะ ก็จะมีพวกพืชพันธุ์ต่างๆไว้ให้พวกเราปลูกนะคะ ตัวนี้น่าจะเป็นปุ๋ยสำหรับต้นดอกกุหลาบนะคะ ซึ่งของดาวมีแล้ว ตอนนี้ดาวกำลังหาเศษไม้อยู่ค่ะ มันจะเป็นอยู่ในถุงเล็กๆนะคะ นี่คือข้าวเที่ยงของไอ้ใบนะคะ ไข่เจียวผัก พอดีไอ้ใบจะต้องออกไปกินข้าวเย็นกับเพื่อนร่วมงานนะคะ ก็เลยบอกว่าขอไข่เจียวผักฟองเดียวก็พอ ส่วนของดาวก็จะเป็นน้ำยาขนมจีนลูกชิ้นปลาหนึ่งลูกนะคะ ผักจุกๆไปเลยค่ะทุกคน ดาวชอบกินผัก ตอนนี้กำลังจะไปส่งไอ้ใบนะคะ เขาจะไปโยนโบลิ่งกับเพื่อนร่วมงาน สวัสดีค่ะไอ้ใบ
สวัสดีครับ
แต่เราต้องมารับเพื่อนร่วมงานของไอใบก่อนนะคะ คนหนึ่ง ไปทางเดียวกันไปรถคันเดียวค่ะ ประหยัด ตอนนี้พวกเรากำลังขับผ่านโบสถ์นะคะ สวยมากเลยทุกคน ส่งหนุ่มๆแล้วนะคะ สองหนุ่มนู้น แม่ก่อน
เห็นเขาเห็นพูดใหญ่
<laughs> นี่เรามาถึงแล้วนะคะทุกคนเป็นงานอาหาร ขายอาหารนานาชาติ นางแบบหันหน้ามาหน่อย ยิ้ม <laughs>
เอาใครเป็นแบบ
วันนี้เราจะพาไปดูร้านพี่นกนะคะ เราจะมาชิมผัดไทยพี่เขา ถึงแล้ว เจอด้วยค่ะ เจอพี่นกด้วย
วันนี้วันนี้ไม่สมประกอบไม่
สวัสดีค่ะ สวย นี่คือเจ้าของร้านนะคะทุกคน
ดูหน้าตาก่อนเนี่ยหูหุงข้าวดูไม่ได้เลยเพราะว่า เพราะว่าช็อกเมื่อเช้า
เข้าใจค่ะ เดี๋ยวดาวจะมาสัมภาษณ์นะคุณแม่ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะน้องปอ เห็นยัง
โอ้ยพี่ดาวจ๋า
<laughs>
มาหากันแล้วนะ
ฮะ
อายกล้อง
อาเฮ็ดหยัง
อายกล้อง
งามกระโด อันนี้คือคนจังไรที่ไหนก็ไม่รู้นะคะ มาคว่ำรถเทรลเลอร์ของแม่ที่เก็บอุปกรณ์การขายครั้งนี้นะคะ เพราะว่าแม่เขาขับรถมาไกลนะคะ เขาจะต้องเก็บของอยู่ในรถคันนี้นะคะ เขาแงะงัดทั้งตู้เย็นนะคะ แล้วก็ทำลายข้าวของที่อยู่ด้านใน ในรถของแม่นะคะ เกือบเปิดไม่ได้เลยค่ะวันนั้น นิสัยไม่ดีก็จะอยู่ทั่วไปทั่วทุกมุมโลกเลยนะคะทุกคน แม่นกคือใคร แม่นกก็คือเจ้าของ Tasty Thai by Bird Bird นะคะ แม่งานอีเวนต์ค่ะทุกคน ขออนุญาตรับก่อน นี่ โอ้น่ากินจังเลย อ้าว แล้วกดหยุดไม่ได้ทีนี้ อืม อ้าว
ใส่พริกอีก
อืม
อันนี้เก็บ
อร่อยนะคะ สมคำล่ำลือ ถ้ามะนาวกินเปลือกได้ก็น่าจะกินกันไปแล้วนะคะ
เออเอฟขาย
อืม
นี่ไอติม ดูรถไอติม
แม่ดาอยากกินไอติมอ่ะ
เอาหล่อใช่ไหม
<laughs> ทำไมไม่รู้ว่า
คนขายหล่อใช่ไหม
อืม ซูมสิแม่ซูมเข้าไป
จะถาม
พอวันหยุดวันที่สองดาวก็จะมาเปลี่ยนเศษไม้ที่อยู่ในกระถางกล้วยไม้นะคะ เห็นไหมคะว่าเขาขึ้นเขียวแล้วค่ะทุกคน เราจะต้องนำเอาเศษไม้เก่านะคะ ออกจากรากให้หมดแล้วก็ ตัดรากที่เสียแล้วออกไปด้วยนะคะ แล้วดาวก็เอาโถแก้วนะคะ ไปล้างทำความสะอาด และเช็ดให้แห้งนะคะ แต่ละคนนะคะ หรือแต่ละบ้านอาจจะมีการพักผ่อนสมองที่แตกต่างกันออกไป โดยส่วนตัวดาวแล้ว เวลาที่ดาวปลูกต้นไม้หรือดูแลต้นไม้อะ ดาวมีความรู้สึกว่าดาวสบายใจ รู้สึกผ่อนคลายและไม่เครียดด้วยนะ โอ้ยเฮีย อันนี้คือสภาพก่อนที่ดาวจะเปลี่ยนเศษไม้ในโถแก้วนี้นะคะ เสร็จแล้วก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ กล้วยไม้ต้นนี้จะอยู่ที่ เก้า ปีแล้วนะคะ เพราะเขาคือต้นกล้วยไม้เดทแรกของพวกดาวนะคะ อันนี้ก็คือผลงานที่ดาวเปลี่ยนเศษไม้ในโถแก้วเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ทำความสะอาดค่ะ แล้วหลังจากนั้นดาวก็ไปแช่น้ำสักครู่นะคะ น้ำอุ่น แล้วก็เทน้ำออกค่ะ อย่าให้น้ำขังอยู่ในนั้นนะคะ พอเที่ยงพวกดาวก็ออกไปหากินอะไรที่ข้างนอกบ้านนะคะ เพราะครัวที่บ้านปิด ดาวหยุดก็คือหยุดจริงๆค่ะทุกคน ส่วนอาหารเย็นนี่ก็ยังไม่รู้เหมือนกันค่ะ คิดไม่ออกเลย ตอนนี้ดาวนั่งตัดคลิปอยู่ในบ้านเรือนกระจกของดาวนะคะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และคอมเมนต์ให้กำลังใจด้วยนะคะ ทุกคน เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ ร้อนมากเลยตอนนี้ในในนี้ เดี๋ยวดาวจะให้ดูองุ่นนะคะ อันนี้ก็คือต้นองุ่น ซึ่งดาวตัดแต่งกิ่ง <laughs> กิ่งเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะนั่งรีแลกซ์ เขาเรียกว่าพักผ่อน พักผ่อนจริงๆค่ะทุกคน ส่วนไอ้ใบเล่นเกมค่ะ เป็นชั่วโมงเกมของเขาช่วงนี้